ทุกคนครับเห็นด้วยไหมกับประโยคที่ว่าระบบขนส่งมวลชนไทยมีความรั้งท้ายแต่ราคาแพงชนะเลิศลองตอบมาหน่อยนะครับแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยต้องเสียค่าเดินทางไปนู่นไปนี่กันเดือนละเท่าไหร่คิดว่ามันแพงไปไหมเมื่อเทียบกับรายได้แล้วก็คุณภาพนะครับเดี๋ยววันนี้มาดู สิบ อันดับเมืองที่มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดในโลกกันหน่อยดีกว่านะครับอันดับ สิบฮ่องกงอันดับ เก้า โตเกียวประเทศญี่ปุ่นอันดับ แปด สิงคโปร์อันดับ เจ็ด นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาอันดับ หก กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้อันดับ ห้า กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอันดับ สี่ กรุงมาดริดประเทศสเปนอันดับ สาม กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษอันดับ สอง เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนและอันดับ หนึ่ง กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีครับตัดภาพมาที่ประเทศไทยของเรานะครับมีคนเคยคำนวณเอาไว้นะครับว่าค่าเดินทางที่เหมาะสมสำหรับคนเราคือไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำนะครับคิดว่าไหวกันไหมทุกวันนี้เกินอยู่หรือเปล่านะครับโอ้ตอนนี้ฮะค่าทางด่วนค่าเรือแสนแสบก็ขึ้นราคานะครับรถไฟฟ้าก็เพิ่งมายกเลิกตั๋วเดือนไปแถมราคาค่าโดยสารยังแพงเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกนะครับนั่งไปกลับยาวๆเนี่ยมีสองร้อยกว่าบาทนะฮะนี่ยังไม่รวมว่าบางทีอาจจะต้องมีการต่อรถหลายต่อด้วยครับนี่ยังไม่รวมสิ่งไม่คาดฝันที่อาจจะต้องเจออีกนะครับอย่างเช่นแท็กซี่เนี่ยโบกยังไงเรียกยังไงก็ไม่รับครับวินมอไซค์ขี่แบบว่าชีวิตเราเนี่ยมีค่าแค่ยี่สิบบาทรถเมล์นอกจากจะเก่าแล้วควันยังดำขับยิ่งกว่าฟ้าอีกด้วยรถไฟฟ้าเสียแถมแออัดเบียดเสียดหรือว่านั่งเรือแล้วก็ถูกน้ำเน่ากระเด็นใส่ครับแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อนแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขนะครับอย่างเช่นอยากจะให้ปรับปรุงระบบนะครับหรือว่าลดค่าเดินทางลงมาหน่อยสามารถมาร่วมเสนอความคิดเห็นหรือว่าลงชื่อสนับสนุนได้นะครับที่สภาองค์กรของผู้บริโภคหรือว่าสอบครับเขามีหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้บริโภคในการรวบรวมและนำเสนอความคิดเห็นรักษาสิทธิและผลประโยชน์ต่างๆของผู้บริโภคทุกคนครับเสียงเล็กๆของคุณอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตตัวคุณเองและคนอื่นๆได้นะครับมาช่วยกันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผ่าน Facebook tccthailand นะครับหรือว่าสภาองค์กรของผู้บริโภค Search ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าจะเป็นเบอร์สายด่วนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ